สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะของวง 4EVE นั่นเองนะคะสำหรับวง 4EVE ก็ถือได้ว่าเป็นวงที่มาแรงมากๆเลยในตอนนี้ ก็มีผลงานนะคะให้เราเนี่ยได้ติดตามกันในหลายๆผลงานเลย แล้วแต่ละผลงานเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าได้มีการอัปเดตแล้วก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็สำหรับวง 4EVE เองนะคะ หลายๆคนก็ต่างพูดถึงเกี่ยวกับความสำเร็จของวงนี้นะคะ ว่าเป็นหนึ่งวงที่ถือได้ว่าเดินทางมาไกลแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยในตอนนี้ ได้มีการปล่อยเพลงปล่อย MV นะคะ แล้วก็ได้มีการไปออกรายการต่างๆ มีแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันก็ถือได้ว่าเป็นบทสัมภาษณ์ของสาวๆ 4EVE นะคะ ที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ แล้วก็ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเส้นทางดนตรีนะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆของพวกเขานะคะ ที่ได้พูดถึงนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะขออ่านของแต่ละคนนะคะ ให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันนั่นเองสำหรับคนแรกนะคะก็คือไมค์นั่นเองนะคะ โดยไมค์เนี่ยเธอก็ได้ให้เป็นคำพูดนะคะ ที่ได้มีการพูดว่าการเป็นผู้ใหญ่มันเหนื่อย แต่ว่ามันเป็น challenge เราจึงรู้สึกว่าถ้าเราก้าวผ่านมันไปได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการบอกว่าต่อให้มันยากยังไงนะคะ ก็ตามแต่ว่าในเมื่อเธอเนี่ยยังไม่ตายยังไงเราก็ไปต่อได้นั่นเอง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคำที่ปลุกใจแฟนๆได้อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคำนี้ ส่วนโจรินนะคะ อีกหนึ่งคนก็ได้บอกว่ารู้สึกว่า 4EVE เนี่ยเดินมาไวมากตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ แต่วันที่รู้คอนเซปต์มิวสิกวิดีโอแล้วเขาให้ไปคิดเรื่องราวที่ผ่านมาของตัวเองตลอด 10 ปี เพิ่งมารู้ตอนนั้นว่าเออว่ะ ตอนนั้นยังกรี๊ดดาราหน้าเวทีกับแม่อยู่เลย ตอนนี้มีพิธีกรมาสัมภาษณ์มันก็อยู่ตรงนี้ได้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเธอก็ได้พูดถึงเรื่องราวแต่ก่อนจนมาถึงตอนนี้ที่เธอเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ได้มีคนมาสัมภาษณ์ประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับตาออม ตาออมก็ได้พูดว่าสมมติซ้อมเต้นเราเหนื่อยมาก แต่มองไปมันยังมีคนที่รอฟังเพลงเราอยู่ เราแบกความหวังของคนหลายๆคนอยู่ เราต้องทำให้ได้ ไม่ใช่แค่ของทุกคนแต่ของตัวเราเองด้วย ตัวเราเองก็หวังกับตัวเองด้วย เราจะทำมันให้ดีที่สุดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ของอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ อย่างแฮนนานั่นเองนะคะ โดยแฮนนาเธอก็ได้บอกว่า เวลาเราเจอปัญหาเราไม่อยากให้เขาลำบากใจ เราก็จะเก็บไว้เอง แล้วเราก็ต้องจัดการปัญหาด้วยตัวเอง จัดการกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เพราะเรารู้สึกว่าระยะเวลามันเร็วมาก เราดูโตขึ้น แต่พ่อแม่แก่ลง เราเลยรู้สึกอยากลดภาระส่วนนี้ให้เขา โดยแฮนนาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือฝ้ายนั่นเอง โดยฝ้ายนะคะก็ได้บอกว่ารู้สึกว่า 4EVE เนี่ยมันสนุกขึ้น โตขึ้น ได้ทำงานในสเกลที่ใหญ่ขึ้น มัน enjoy มัน challenge มีครอบครัวแฟนคลับที่ใหญ่ขึ้น เติบโตขึ้นนั่นเอง โดยฝ้ายก็ได้แบบพูดถึงในเรื่องของการเติบโตของวง 4EVE แล้วก็ challenge ที่จะต้องทำนั่นเองนะคะ ส่วนพันเองนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มีครั้งหนึ่งที่ได้ไปแสดงแล้วพี่นักดนตรีก็เล่นเปียโนเพราะๆมันเป็นช่วงที่เขากำลังจะถ่ายรูปเรากับ For I ที่อยู่ข้างหลัง ช่วงเวลานั้นมันคือช่วงเวลาที่โคตรมีความสุข มันเหมือนเป็น moment ที่อยู่ในหนังช่วงที่เราดูแล้วกำลังมีความสุขที่สุด โดยพันนะคะก็ได้พูดถึงช่วงที่แบบเธอมีความสุขที่สุดในการเป็น 4EVE แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ได้ทำงานนั่นเองนะคะ ส่วนสมาชิกคนสุดท้ายนะคะ อย่างอาอายน้องเล็กของวงเธอก็ได้บอกว่า ไม่คิดว่าเส้นทางการเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปของพวกเรา มันจะออกมาได้ดีขนาดนี้ และมีแฟนคลับที่น่ารักที่อยู่ข้างๆเรามากมายแบบนี้ด้วย ดีใจมากจริงๆ นอกจากพวกเราจะเติบโตแล้ว แฟนคลับก็เติบโตไปพร้อมกับเราด้วย อันนี้นะคะก็คือบทสัมภาษณ์ของอาอายที่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จของ 4EVE ที่โตขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มาพูดถึงเกี่ยวกับวง 4EVE กับมุมมองการเติบโตของวง แล้วก็การเติบโตของพวกเขานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ